ฮาดีอะต้นไก่โถ
ไหนดิ
ร่างเย้
แต่แต่ไม่มาที่เราจองเรือเลย
อืม ให้ดีผิดลำจริงอะ
เราผิดไม่น่าผิด
ปล่อยได้ไหมนี่ยังก่อนนะ ปล่อยปล่อยเยอะได้ยัง ที่ปล่อยแล้ว
ไปแล้ว หัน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 
ว่าติดหนอ อันแล้ว อันแล้ว
มาแล้วไม่รู้สากเปล่ากินโอ้ไม่ใช่เว้ย โอ้ยอินซีเลย
โอ้ ไปเลย อยู่อยู่เกี่ยวเกี่ยวไหมรู้ว่ายก
ยกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
ยกยกได้ปะ
อ๋ออ๋อเข้าปากเข้าปากเต็มอยู่
เข้าปากเต็มอยู่ครับ สวิงสวิง
เจ็ดโลได้
เฮ้ย
เอ้ยยุยยุยยุย
โอ้ จะออกอีก
ตัวแรกมันอินซีนะ
อ่า
ว้าว
อินซีครับ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย สีส้ม ส้มทอง เอ่อผมใช้สี่สิบ แล้วก็ ตอนตอนมัดเบ็ดหมุนขวา
แข่งไก่แล้วมั้ง
เฮ้ยว่านเก่งไกว่านแบบนั้นน่ะ
ฮะ
ว่าเก่งไกว่านแบบนั้นน่ะ ตายเลย
โอ้
เออ
เราเหรอเราเหรอ
เรา
เอาเดี๋ยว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 
เข้าเข้าเข้าเต็มอยู่ ตักดีกว่าพี่เอ็กตักดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของใครอ่ะ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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  <laughs> ยกแล้วยกแล้วเอ็ก้
โอ
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
มาพร้อมกัน
นี่ กุเลาท่าศาลาครับ
นะครับ เอ ซี แล้วตามด้วยกูเราติด
เออ แจม เฮ้ยเอาภาพนิ่งไหมภาพนิ่งไหม
อีนั่นโจรโจร
ตัดตัดสายเลยก็ได้เดี๋ยวมัน
ได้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 ไหมอ่ะ
ไม่ใช่มันโลดโลดอยู่
อ๋อ
มันรอด เอาแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วขอบคุณครับ
น้องรักเอาแล้วครับน้องรักเอา
ฝั่งซ้ายวิ่งนะครับไม่รู้อะไรครับ
ซีซี
โอ้ โอ้โห ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ติดสายใครสายเหรอ
ปล่อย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 ไม่ปล่อยสายรักเรา
สายรัก มี มีติดสายใครบ้างนี่
เบ็ดแล้วลอยอยู่ของใครวะ
ของพี่สายนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาปลาขึ้นก่อนเลย
โอ้ย
ปลายังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้ว
ฮะ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ใช่
ไม่อยู่แล้ว
ทำเรื่องแล้วมันก็ไปแล้ว
ทำเรื่อง ทำเรื่องเก็บไป
อย่าทะลึ่งนะ ใส่หน้าน้อยๆอยู่นะ
ไปไปยี่สิบปอนด์แล้วหมดแล้ว แต่หน้ามีอยู่แค่ไอ้ เมตรไม่ได้ไม่เมตรกว่า
เมตรเหรอ เอา <laughs> ตามมาติดติด
มีผู้ร่วมอุดมการณ์อีกแล้ว
ตามไปแล้ว
เออ
ก็เหมือนดีไอคอนเลยนะเราจะไม่ทิ้งไว้ข้างหลัง
พลาดอ่ะ ไปเร็วร้อยยี่
ขาดแล้วยี่
ไปแล้ว
โอ้ อันนี้ไปเรื่อยๆนะ
เฮ้ย
เสือเยอะ ออกมาก็ได้ ก็ได้ แต่มันก็ที่ เรียบร้อยทางที่ติดได้
อืมทางเต้นด้วย
น้ำไหม
ว้า
ลงไป
จะลงมันคุมแน่นอนอ่ะ
อืม
เหยื่อเพื่อนจะติดตาม
เขาเดินตรงไหนกันแล้วมั่ง
อะไร
ทำท่าจะหลับแลไม่หลับแลอยู่เมื่อกี้
ขาแจ้งขึ้นมาแล้ว
<laughs> นู่นนู่นข้างหน้า
ข้างหน้าโดนด้วยเหรอ
รักอยู่ไหนแต่ รักอยู่ไหนเลยเดี๋ยว อ๋อนี่ลายนี่เลย
ผมเจอแล้ว
เอาจะใจถ่ายรูป งัดอะไรงัดเสือโคร่ง
ต้นเหรอ
ถ่ายรูปไหม รูป ฮะ
ถ้าใกล้ๆมัน ติดก็โยนออกไปข้างนอกดูดิ แล้วมันก็ติด เอ้า ปลาหากองเหรอยุ
โอ้ใช่
ใช่ไหมติดติดกองด้วยใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่ โอ้
ไม่อยู่แล้วไป ปลาข้อนั้นเลย
ใช่
ตอนแรกเออยัง
เนาะ
มันเหมือนจะไม่ไม่ไม่ในเข้ากองเลยนะ ก็แบบ หักมาเฉยมาแล้ว ปากรูก็ดีเลย ปากรู
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อีกแล้ว
ยุกิมพ่ออยู่
อ่าฮะ ไม่เป็นไร ข้างนอกไม่โดนนะ
หืม
ข้างนอกไม่โดนไปข้างนอก
แต่ไม่รู้ว่ามันมาโดนตอนนี้ไข่ตรงนี้
ไปแล้วทางกระเด
กูเราเหรอน้องเดียว
โอ้ เราครับเรา
หรือว่า
โอ้โหโหดครับ ยกเลยครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอเค
ใส่เว้นได้ถูกแล้ว
เขามาครับวันนี้
วันนั้นไม่ได้มา
เขาหลับ
ปกติเขาจะอ้วกครับวันนี้
ของแท้ของแท้
แรกก่อนใส่เว้นหนึ่งตรงกลาง
ต้องดูกันว่าเป็นใคร ลงอาคมแล้ว
ลงข้างเรือยังเนาะ
มันอะ เดี๋ยวจู ไม่กล้าปาว้าว
ของพี่ก็ติดกลางป่า
อืมคือกลางล่าง
มันโชค
โอ้ อยู่บ้านครับไม่ได้มาด้วย
อืม
ตัวนี้ก็นับ
นะ
เล็กใหญ่นับหนึ่ง
นะ <laughs> อืม อยู่
ที่ไหนนี่กันก็ต้นติดจะอยู่เลยด้วย
ตัวนี้เขาเรียกเก๋าอะไรเอก
อันนี้เก๋าไว้นู่นไหมอ่ะ ไอ้
ลิงเหรอ
เก๋าลิงไหม ต้องตามไต ไม่คือกินแล้วผมว่าติดกอง
อือฮึ
ติดกองแล้วก็เอามือดึงเอาอยู่ๆแล้วมันก็ดึง
อืม
หน้าดินครับ ครับพอลงตึ้งก็กินเลย เดี๋ยวขึ้นก่อน
ป่าติ้ว นี่เป็นสายร้ายเลยแก
ปลาเลยนะปลาซิว
ปลาซิวทะเล เฮ้ย เครียด เริ่มยัง
ไม่ใช่
อุ้ยไอ้คืดคืดคาดอุ้ยคืดคาดใหญ่ด้วยอ่ะ
ย่อยย่อย
คลืดคลาด โครงเคลงโอ้ยโอ้ย
มาแล้วพี่มาแล้ว
สีชมพู
สีแชมพู
เข้าปากพอดีย้อนไปที
อืมใช่ โอ้ ใสสวยสดงดงาม เอ้ยโอ้ย
ถ้ามีหมึกกลางคืนไม่ได้ลุ้น ก็น่าดินนะครับ
โกนาดินคือแบบมาปอดตึ้งปืนนี่ไงแกขออยู่ตรงนั้น เมื่อขอขอ ขอเรียก
อย่าเรียกว่าเคาะเลย
โอ้ยขอก่อน
หย่อนเฉยๆดิ
นอนในปาก กำลังจะพูดว่ายุ
ฮะหลุด โอเคทำไมนู่นเหรอปั๊มปั๊มไฟเหรอ
ว้าว ข้างครับ ใหญ่เบ้งเลย ภาพนิ่ง อะไรวะกดทื่อๆเลย โอ้ยเกินข้างเหรอ
อืม
พลาด
คลืดคลืด ว้าวเอ้ยนิดนึง
แต่ของผมเมื่อกี้มันรูปแล้วมันไม่เป็นนะก็เลยแบบเออ เลย อย่าบอกว่าติดไอ้โอ้ยคุณพลาด
คือคาด
เอ้ย โอ้ยของเราไม่ขึ้นล่ะ มันไม่น่าจ่ายนะมันไปขาดนู่นเลย
เอก
ยก
หนึ่ง
สอง
สองสามอ
อุ้ยเร็ว
ือ
ยก
จิ
ตายตัวใหญ่แล้วตัวนี้ไม่ต้องแล้วนะ
ใช่ โอเค ขอบคุณครับ โอ้โอเป็นรอยทันที อังกฤษกับคุชา
ไหวต้องใช้ไตปิดพัดลม
ลงเลยลงเลยเสียครับ
อืม
โอ้โห
คุณได้บรรยากาศ